นี้เป็นครั้งที่66ตรงกับวันที่14มกราคม2569ข้าพเจ้าในสถิติสิยุดขอเป่งมาจาสาธทายาทพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาในองค์พระคาบัปาบามปติเทวเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่มุญเหลวงปู่ศิลาตลอดท่านพระบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวสดเสวยของข้าพเจ้านี้ ขอพระคุณพัฒนาไตครูบาอบาจารย์และเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอควรในการสวดสัตย์ให้มนต์ต่อไปวสวดชนุนเทว,วดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตราฆาฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาสัสสุนันทุสักขมุขคลธรรมสะเคกามีจดูเบคิริสิคราตเตจันเลิกีวิมานีทีเบรตเทจาขาเมตุวะนะฆหเนียหวัตุมิเกเตภูมิมาจะย,ยันตุเทวาชาลัทธราวิสมยะขาคันตัพนาคา สันตาสันติเกยังมุนีว่าจะรรมะเจ้างสาธุเมสุนันโตธมะสัมวนาการุอายัมพันตาธรรมะสัมนาการอายัมพันตาธรรมะสัมกาคาอายามพันตานนโมตสัพพะคะวะโตระหะโตสมมาสมพุรัสสะนโมตสัพพะคะวะโตระหะโตสมาสมุรัสนมตสัพพระตสมาสุปุรัสสะบทส่วนสัจจะกิริยะหาทานะทเมชยนังงนยังพุทโธเมชนานังวรังเอเตนะสัตวะเชนะสุตมิโูรสัพพทา นัตถิเมสนังันยังธรมโมเมสนังวรังอเตนะสัตวัชินาสุถมเมุนสัพพานัตถิเมสรนังันยังสังโฆเมสนังวรังอเตนะสัตจวัชนาสุิเมฆนรสัพาบทสวดมหาการลุนิกนณโลที่อธิกาคาถามหาการลุนิกณฑทออายิกาคาถหนึ่งกุเรตวะปารมีสภะปโตสัมโพธิมตมังอเตนะสัตวัชินะมหุนโดสัพพุปวามหาการลุนิกณฑทีิตาสัพาคาาหนึ่งกุเรตวะปารมีสภะปโตสัมโพนิมตมัง เอเตนะสัจวะชินะมหุนุสัพพุปถวะมหากรุณิโกนาโถสุขายุสัพพายังบุเรตวะปารมีสภามัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะชินะมหุนุสัพพุปถวะบทโหบทบทสวดมหาสมัยสุเอวาเเมสตังเอกังสมัยพระกวาสเกศชุวิหฮระติกระเวลลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิคุสังเขนะสติงปัญจมัติเหภิกขุสตหิเหสเพเหวะอารันเตเหทัศสิจโรกธาตุเมิเทวตาเจเพยนัสเนปิเตาหุณติพระกบันตังพัสนาญาภิกขุสังคันจัก อาตาโคจะตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวานังหิตาทั้งหัสิเอียงโคพระขาวาสเกสุวิหะรติสวิรัตวุตสงิงมหาวเนมหิตาภิคุสเถนะสติงปัญจมเตหิภ ah ิกขุสเตหิสเปหิวะอรหันเตหิท้าสหิจโลกะธาตุหิเทวตาญพุีนัสสนิปิตฐาคงติภังขบันตังนสัายาพิขุสังคันจัญณุนัมยัมติยนะพระฟวาเตนุปะสังกเมยมะอุขสังกมิสวาทศกวัตโตสันติเกปเตคาถาภเสยมาติ กันโคตาเทวตาเสยธาปินะม่พระราชาผู้ที่สูตรสมันติตังวาพราหังภาษารดยะภาษาทิตังวาพระหังสัพเพชยะเรียกว่าเมวะสุทธาวาสโสเทเวโสอันตรหิตาพระคุปตัวปุระโตปัตุระหังสุตระโคตาเทวตาพระคุบันต่างกับพิวาเทตวายเอกมันตังอัังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระคุปตโตสัจเจเกตมังค่าทั้งกับสิมหาสมุทโธปมาณสมิงเทวิายาสมุทตาฆะตัมัะทิมังธรรมะสมัยยังสกิตายกว่าอภิราชิตาสังคันติ อตโคมปราเทวตาพระคัมโตสันเกอิมังคาถังและพาษิตตตาพิคโตมาทระสงฆ์สวดตจมัตโนภทุุมังสุทธิวัตนิทานิขหตวาอินทริยานิรคัน <Momo> ติปัญชิกาติอตโคัปาราเทวตาพระคัมภโตสันตเกอิมังคาถังภาสิชตวาคีลังเชตวาปลีคัมอินทขคีลังโงขจามไม่มีชาเตจันเตสุธาบิมละาจะคุอตาสุนตาสุนนะขติอตโคอปราเทวตาพระคัโตสเกอิมังคาถังภาสิเยเกจิพุทธงเสนังคตาเส นาเตหคามิสันเตอภายะภูมิองปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังภริฏุเสติติอจัโควะขาบิวมันเตสิเอผูยเนะพิเวทัศสูโลกาตุสูเทวตาสนิปเรตาคุณติตถาคตังขสนายะภิขวสังคันจัเยปิเตพิเวหิสงอติตมัานังอัันตรสมาสมุทธาเสัมปิภะคะวันตานังอตัปประมาวิวะเทวตาสนิปเรตาหิสงเสยยาปิไมหังอิทารหิเยปิเตพิคเวปิสันเตอนาค เต่สำปีพระควันตรนังเอตัประมาเทวะเทวตาสนิปเตตามให้พิสุติเสยยะธาปีไมหังอินาริหิอาจิกิสามิพิคเวเทวการยนังนามานิอิเดยุสามิพิคเวเทวการยนังนามานิเทวสิสามิพิคเวเทวการยนังนามานิตังสุนาราสัสุกังมนสิกโรธาปสิสามิติเอบัมพันเตติโคเตพิโคพระคุปโตปัจจุสุงพระทวายอิตัธมุจจะสิโลกะมนุปัสสมิยะถาภุมารพุทธิาเยสิตาคิริขภรังปิหิตตาสมาหิตตาปุทุสีหาวาสลินาโลมะฮังสาพิสมุโน โอธามนัสสาุทธาวิปัสนามนาวลาปินโยปันจักเสตยตวาวันกาบิลวัฒเวตตัอมันตดียสัธาสาวเกชใหเนรเตเทวกัญาพิกัตตาเตวิชาณธาพิคุบเทจะอัตถะมะคุรงสุตวาพุทธศัสสนังเตสัมปาตุพระหงจ์นังอามะนุสานะทัศนังอเปเกเกสตัดมัทธคุงสาตังอัฏฐสตรีตังเอเกสาสนามุสานะมัทธสวงอเปเกนังตามัทคุลงสาสภาปุตตาหงษ์นจะสภังภิญญยะมวิคิตรวานะจจคูมาตัตัว เทพว่าะยายพิกันตาเตวิชนาตพิภูโยกิตติสสามิคิราหิอนุปุกโศสตะสหัสสาว่าขาภูมากามิลวยทีมันโตชุติมันโตวนมันโตวะสิโนธมานาพิกรพิูหังเมิติงมันังสัสหาสายเหมาวตายัานนตว้นี่หน่วยที่มันโตชุติมันโตวนมันโตแสัินนมธมานาพิกรพิหนังเมิติมนังสตารคิราทีสหัสสายกนนตวนีหน่วยที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันุตและสัจินง เจเตเสรัราาัานั้นตวันนี้หน่วยที่มันโตชุดมันโตวันนั้นมันโตสัจินโมธานาพิกมุงพิกูนังสมิทิงันังรสามิตาปัญญาาตารขานัตวันหนวยที่มันโตชุดมันโตวันนมันโตรัจนโมานาพิกมุงพีกูนังสิมิทิงันังกุมพิโรราชคิโกบรุษายิเปสนังพิญโยนังสตตาสาสังยขานังปายุรุปัสติกุมพิโรราชคิกโกโถปะคัศมิทิงมันหนังบุริมันจะที่สังราชาวทารถโธภาราสติ อี http, ต ose, ตอ Valerie. ที่มันโตชุติมนโตนนมนโตสัจจินโมทัตมะนาพิกุมุีิคุณนังสมิติมะนังท่านขีดนังใจที่สังราชาพิรุณหัระดาภาษาสติมันทนังอธิปติมหาราชาและสัจโสปุตตาปิตัสสะโหยทานนามะพลอีที่มนโตชุติมันโตนนมันโตสัจจินโมทัมะนาพิกมุพิคุณนังสมิติมะนังปชิมันใจที่สังราชาพิรุณปโคภาษาสตินาคานังอธิปฏิมหาราชายาะสัจโสปุตตาปิตัสสะโหท่านนามะพลาอที่มันโตชุติมันโตวันน ตดั่ะที่สังราชกุเวโรตปรสาสติยศคานังดที่ปฏิมหาลชนยศสิจุพุทธาเปรตสาบมหเวรทนามาแมพละในที่มันโตกชติมันโดวันนันโรรอสัไสิตรนงุฒามนาพี่กมุงพิคุณังสมิติงวมนังปุริมาทิสังทตรัตโถทักษิณนันวิรุณภคโภปชิมินันวิรุณภคโคุเวโรตังพิสังกัตตาโรเตมหาราชาสมันตาเจตุโรทิสาทัทธนนามนาทั้งสุวันเองกายเปรยมัทเมเตสังมายาพิโนทัสสะอาภูวันเจนิกาวสถามายาคุเตณทุเปเตทุเปภูจเจนทโตสหะ จันทนุกามาเสตโทจะกินนุกันโทนิพันโทจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุตโตฉะมาติจิตเสโนจะคันทัพโณโนราชาโนทัพโอะอาภูปัญจสิโคเทวติมพะรูสุริยวัชสาเทเตเดเนจะราชโนคันธภาสาราชุปิโมทมนาพิกระมุพิคุณังสิมิติงวันังอาทาคูรัภาษานาภามิศาราสังตสะกากัมพระสัตราอาภูปายาข้าสุหะจดิพิเยมุนัทัตตะรัตฐาจะอาภูนขายโยโสชินโญเอราวันโนมหาราภูโศภคสสิมิติงวันัง เีนาราเชสหัสาหาันติที่าิชาปะคิวิสุทธเจคูเวหายุสาเตวนะมัญชปตาเจตราสุปนาอิติเทสนามังอภยนาทานาขาราชานามาเสสุปนโตเขมะมัากาสิพุทโธสนาหาบาจาหิอุป,ปะวะหัยตานาคาสุปนาเสนังม,มะกังสุทนุโีนาราเชสหัสาหาันติ ทิพาริชาป์ดิคิิสุทธยาโขเภหาโยสาเตวนะมนชัดปตตาจิตราสุปนนาอิติเตสนามังอภัยันตานาข้าราชานมัสสุปันตโตเทมัมกัดสุพุทโธชนะหิมาจาหิวพระวายันตานาคาสุปนาานาสระณะมกังสุพุถังทิตาวชิระหัตเธนะสัมมุทังอสุราติตาพาตาโรวาสาวัเสติท,ทิมันโตเจสิสนโนุะการะกันชามหาห์วิสมะอสุราธานาเวขภาสาเวปะจิตติสุจิตจักปะหาระโทนุทิสหะ รันจัภาริปุตน ok ังสะเพวโรตนามกาสนัยเทวาพลิงเสนังระหุปัทมาปาคมุงตะวัยธานิพระทันเตภิกขุหนังเสนาบิมณังออาโปจะเทวาปัิวีจทเชโชวายุละคาขมุงวัณนานวัณนานาเทวาโสมูจอะพิสสาสหะเมตตากัณนานากายกาะอโปเทวายะสัสิโนทัศเตทัศทากายาสะเพนะตะวันนี้น่วยที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยะสัตสิโนโมทัมมานาภิกขุมุงภิกขุนังเสนาบิมณัง เป็นทูจ,จ well. ะเทวะจะจะอาสมาจะทเวยมาจะนัทสุปน <ux> ิสวาเทวาจะท่ามาคูบุรกิตาสุริยสุปนิสวาเทวาสุยะมาคูุรกิตานักขตานิบุรกกิตะอคมทละวราหกาวัสุนังวัสมุเโทสัโวปะาปุริเนธโทท่าเสเทท่าทากายาสเพนะนะตมวิหนที่มันโตชุิมันโตมันน้มันโตวัชชินมัท่ามันหาพิกมุิกุนังจมิิงมนังอัทาคูสัพโเทวะฉนละมัคคีสิขาวิวะิตกาจะโรชาจะอมมาภูปะนิพา ทศเสตถัสธากายาสะเพนะนัตตะวนิโนที่มันโตชิดิมันโตนะมันโตเสศชนโนมาท่มนาพิกรมุงพิขุนังสมิติงมะนังสมนามหาสมนามานุสสามนุสุตตมาคิดทาปุรุสิกาอาคูอาคูมโนกุรทุสิกาอัทคูหัรโยเทวายเจจตุเฮธวาสชนูปารขามหาปารขาอาคูเทวายเสศชนโนทศเสตทัสถากายาสะเพนะนัตตะวณิโนที่มันโตชุดิมันโตวันนั้มันโตเสศชนโนมาท่มนาพิกรมุงพิขุนังสมิติงมะนังสุกากรุมหาณาอาคูเวคะนัสสาสะหะโอทาระขัหาปามโมขาอาคูเทวาวิจ ธรรมตาหาราคาชามิสการจะยศชนุานะยังราคาปัชุนโนโยทิสาอภิวัสติท่าเสตเตทัาสถากายาสเพนะรัตมันนิโนที่มันโตที่มันโตวัน้ำมันโตวัสดุสีนุโมธัรมนาพิการมุพิคุณังเสีมิติงวันังเคมีอตุสิตาจะมากระทากาจะยศชนุโศพิตการามัสสิธาสุตินามาจะอาสวานิมานารัติหนงอาคัวทาหุบันิมิตาท่าเสตเตทัาสถากายาสเพนะรัตมันนิโนงที่มันโตชุดที่มันโตมันน้ำมันโตวัสดุสีนุโมธัมมนาพิกังมุพิคุณังเสีมิติงวันัง สเทเรเทวันการาสเพียนานัสสันนิโนนามันวะจีนะอากาศชุงยืนเย็นเศรษฐสาวสหะปะวุติธรชาติมัคคีหนังโอคาตินะมนาสวังทะเฆโมขะตรังนาคังจันถังวะอชิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสนาจันนังกุมารวจิโสจะโสภะค้าสมิติงวหนังสัพพะมะโลกันนำปหาพระมาพิจิติติอุปปันโนชิติมันโตพิสมากายวะวสสิโสท่าเสราอิสระอคุปเจกะวัสวัตติโนเตสนเจตมัชตุวอาคาหาริโตปัดิวาริโต ด้วจากสัพเพเพิกันเจสินเทเทพจาพรมเกมมราสนัอภิกษกมิปัสสากันาสมันที่ยังเอถาคันถาพันธาราคีนะพันธะมัทโธสมันตามนิวาไรธรรมะโหมุลเจิญกจินังอิทิสถามหาสีนงกันหาสีนังอิเษยิปานินาตะะมาหัสะรังกตวานเพระวังยถาปะพุสโกเมโขธานะยมโตสวิชุโกรตถาโสปฏิทาวติซึ่งกุโทอสยังมเสตตัจจะสพังอภิญญะวะวิเคราะวาจ้าู่มาถ้าตวอัมันติยิสัพพะสาวกเกศสเสนต เทศาอัตตปมัชกุลสตวะพุทธศัสนันต,ต,กกรรต,วตนิวิตราคีเหตุปะกาวูในสังรมบิิฉยุงสะเพวิจิตสังฆมาพยตาตววานนิตาเลสัสิโนโมเทดิสหะพุทธิเหตุสาวกกาเตเชเนสุตาติ